ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับบรรดาสาธุชนญาติโยม ตั้งอกตั้งใจเนอะลูก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว
ทั้งสามขาเนี่ยเขาเรียกว่าซุ้มแก้วนะญาติโยมทั้งหลายอันนี้
สวัสดีนะสวัสดีทุกท่านที่อยู่ด้านหน้านู้นนะครับวันนี้เข้ามาชมได้เลยนะครับความสวยงามยิ่งใหญ่ครับของพระธาตุช้างค้ำค้ำจุนชีวิตครับ นันทบุรียิ่งใหญ่โอรา คือเมืองน่านของเราในปัจจุบัน ได้มาพบได้มาเจอได้มาเห็นสัมผัสนั้นดังว่าฉันมาเยี่ยมเมืองแมนแสนไกล ใจ มุ่งมาทำบุญใหญ่สักครั้ง งานตานก๋วยสลากวัดหลวงกลางเวียง ปรารถนามาร่วมบุญให้กุศลน้อมนำหล่อเลี้ยงหวังแค่เพียงใจสงบเป็นธรรมทานท่อนนี้พร้อมกันดังๆครับไหว้พระธาตุ วัดช้างคำลูกจะทำความดี ถวายกราบลงตรงหน้าพระพุทธนันทบุรีศรีสากยามุนีไม้แอลเมืองน่านนะเจ้า สุดยอด
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ปาณาติปาตาเวมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาสีเรนะสุขติงยันติเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
พระเดชพระคุณท่านรองเจ้าคณะจังหวัดน่าน จะได้โปรดเมตตา
รอเออ
ครับจะได้นำท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนนะครับได้สรงน้ำพระธาตุเจ้า หลวงกลางเวียง
หลังจากพิธีอันสำคัญในวันนี้แล้วตลอดช่วงเวลาทั้ง 3 วัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในช่วงปลายปีนี้เมืองน่านของเราก็เป็นจุดหมายปลายทางในเรื่องของการมาท่องเที่ยว 30 31 ธันวาคม 2567 นมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ วันนี้เราจะเห็นฝั่งโน้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่านผู้นำชุมชนในเขตเทศบาลเมืองน่าน
มน เบิกบานเมืองน่านแก้ว
กราบเรียนเพื่อทราบว่าเป็นมิ่งมหามงคลยิ่ง
ยันโต โพธิยาโม เลสกยา
เชิญพี่น้องสื่อมวลชนด้านหน้าไฟพระฤกษ์ทั้งท่านเจ้าคุณและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนครับและเรียนเชิญท่านผู้เกียรติอาจจะขยายแถวด้านซ้ายขวาเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการร่วมบันทึกภาพก่อนครับขอเรียนเชิญครับ ซึ่งภายในวัดแห่งนี้มีเจดีย์ หรือว่าพระธาตุช้างค้ำทรงลังกาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ
เราได้
ให้คลาดแคล้วพ้องภัยในชีวิต ให้ครอบครัวและการงาน ให้ทางบ้านทุกคนโชคดี ขอให้บารมีพระธาตุช้างคำคำจุนน่ารักมากครับ เติบโตเป็นเด็กดีนะครับ หนึ่งบดินทร์ขอสื่อสารเพลงนี้และบรรยากาศของที่นี่นะครับ ที่วัดช้างคำแห่งนี้ ไปยังพี่น้องแฟนคลับหนึ่งบดินทร์ที่สปปลาว เวียดนาม กัมพูชา สิงคโปร์ มาเลเซีย และทั่วโลกนะครับ ได้มีโอกาสซึมซับบรรยากาศดีๆ แบบนี้ที่จังหวัดน่านร่วมกันจัดทำขึ้นมา นี่คือที่ที่อยากให้ทุกคนทั่วโลกมาเยี่ยมชมครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณคุณหนึ่งด้วยนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองเช่นเดียวกัน เพราะว่าปรารถนาทำความดีเพื่อเมืองน่าน แล้วก็ทุกท่านมาณโอกาสนี้
ไหว้พระธาตุแห่งวัดช้างคำลูกจะทำความดีถวายกราบลงตรงหน้าพระพุทธนันทบุรี ศรีสากยามุนี มาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ ให้คลาดแคล้วพ้องภัยในชีวิต ให้ครอบครัวและการงาน ให้ทางบ้านทุกคนโชคดี ขอให้บารมีพระธาตุช้างคำคำจุน มาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ ชอบมากเลยอ่ะ ให้คลาดแคล้วพ้องภัยในชีวิตอ้าวน่ารักมาก ให้ครอบครัวและการงาน ให้ทางบ้านทุกคนโชคดี ขอให้บารมีพระธาตุช้างคำคำจุนอ่ะ
ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานัง วัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง
เอวเมสุตัง เอกังสมยังภะคะวา ปาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว
อันตาปปชิเตนะนะเสวิตาภาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปายสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา
อันนี้อ๋ออีก5 นาที
ต้องเผาทั้งสี่ด้านนะครับไม่งั้นมันจะไม่ขึ้น
อ๋อค่ะ
ก้นขึ้นอย่าเพิ่งปล่อยลงอย่าเพิ่งปล่อย
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่จะได้เริ่มจุดแล้วเนี่ย
สาธุสาธุสาธุทุกคนครับพระธาตุช้างค้ำอยู่ทางด้านนี้นะครับ สวยงามมากๆพระธาตุช้างค้ำค้ำจุนชีวิตผู้คนมา619 ปีในวันนี้มกราคมเป็น619 ปีครับเพราะฉะนั้นใครต้องการความมั่นคงในชีวิตมาที่นี่ครับ
โตโพธิยา วังภวังวิชโย นันทิวัตโนเอวังภวัง วิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปันนังเก สีเสปทามิโปคะเลอภิเสเก สุพุทธานังอาคาปะโตปโมคะเล อภิเส
ดับไฟด้วยนะดับไฟด้วย
สุ
ญาณะเทนะ
วิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธ
ชยมังคลาอันทังคันทายนะมาลังนานา
มาริธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต พระเดชพระคุณ มะยังพันเต ปังสุกุละจีวรานิสาธุ
อาศัยส่งมอบความปรารถนาดีให้แก่กันและกันนะครับ อย่าลืมนะครับมีกิจกรรมที่จะจัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองน่านอีกหลายกิจกรรมเลย ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของศักราชใหม่ 17 18 แปลกปีนี้เนาะ จากทางใดครับ กรุงเทพเหรอเราจะอยู่ตรงไหนดีตรงนี้ก่อนไหมครับ
พระเถรานุเถระพระคุณท่านที่เคารพอย่างสูง ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทัง อธิษฐานจิต
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉารานุภาเวนะสุสิกขิโตสุปฏิ
นันทบุรียิ่งใหญ่โอฬาร คือเมืองน่านของเราในปัจจุบัน ได้มาพบได้มาเจอ ได้มาเห็นสัมผัสนั้น ดังว่าฉันมาเยี่ยมเมืองแมนแสนไกล